สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบกับช่องบ้านสวนเพียงพอใจนะครับ มื้อนี้ครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับให้อาหารกบ ครับพามาเบิ่งกบ ข้างนอก ข้างนอกนี่ก็กบนะครับ นี่ครับ เอามาให้อาหารยามมื้อแลงนะครับไม่ได้ให้หลายเพราะว่ายามมื้อแลงเขาเสียบไฟใส่น้ำ นี่ครับ ตัวนี้ปล่อยออกบ่อธรรมชาติคือปล่อยเป็น ลงบ่อใหญ่เลยนะครับ บ่อใหญ่ นี่ครับที่เฮากันไว้ ครับพามาเบิ่งครับ กบ อ้วนๆเลยครับมีแต่ตัวอ้วนๆครับ ครับเห็นบ่นะ มีแผ่นขาวๆนี่ มันจอบ ลอยอองลองแองแรงโอ้ ใหญ่ไว้ได้เลยเนาะมันขี่ ขี่ยังค่าดากอยู่ <laughs> นี่ครับ กบ คุณครับ คนให้อาหาร เดี๋ยวสายไฟนี่สีเดินไหมนะครับอันนี้ ใส่ชัวข้าว ครับอยู่ข้างนอกก็มี จะพายางเข้าไปเบิ่งข้างใน โอ้พิการเพิ่นนั่นพิการตาเหี้ยข้างหนึ่งสงสัยกัดกันได้นี่ นี่ครับข้างนอกก็มี อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้รุ่นน้อย แต่ว่าก็ใหญ่แล้ว ครับปล่อยบัว คือ ย่างไปนี่เห็นรถครับกบ ไปไหมหากินอาหารไหม ครับมีเบิดครับ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีกครับ ครับเห็นว่า อีกฝั่งหนึ่ง ทางนี้สิใหญ่ ทางนี้สิใหญ่กว่าฝั่งทางนี้ บ่ไปหากินอาหาร ครับ คือปล่อยออกธรรมชาติเลยนะครับตรงนี้ ปล่อยให้เขาอยู่แบบ ธรรมชาติของเขาแต่ว่าถึงเวลากินอาหารก็มากินหม่องเก่านะครับ คือจังสิเคยเกลือหม่องนี้ก็ ถึงเวลาก็มาหม่องเก่า นะครับ ฮอดยามเพิ่นหิวเพิ่นก็มากินหม่องเก่า ข้างนอกก็มี นี่ หอดยามหิวกับย่างมาถ่ามา โอ้ ฝึกฝึกได้มันก็ได้ แต่ว่าซุ่มนี้มันใหญ่แล้วมันออกไปอยู่ข้างนอกส่วนหลาย อยู่ในนี้มัน ก็มีเนี่ยนะครับ ผักตบหลายเอามาใส่หน่อยๆ จะเอาลงให้ปลา ครับ น้ำติ้งดักๆๆอยู่นั่นมีแต่กบเลยครับ เห็นปะนี่ นี่มาพริก ใส่มาพริกน้ำใส่เฟืองใส่หยังให้มัน นี่ กบ บ่อใหญ่นะครับมันก็กระจายกันไป หลายหม่อง กบ ทางนี้ ก็รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับทางนี้ มีปลาพร้อมทางนี้เขาเอาปลานิ่นลงพร้อมนะครับเพราะว่าน้ำมัน เลิก น้ำมันอยู่ เอาปลานิ่นลง อันนี้กบหน่อย เข้ามาเบิ่งกบใหญ่ทางพี่ เดี๋ยวจะใส่หัวกันน้ำ นี่นี่คือเขาปล่อยปลานิ่น ไว้ถ้ากินขี้กบใหญ่นะครับ นี่ครับกบใหญ่มันก็มาถากินคือกัน ถึงเวลามันก็มาถากิน ว่าหันตอนผมยางลงมาเนี่ยโอ้เต็ม แต่มันตื่น ตื่นแล้วมันโดดหนีไป นั่งเขาเมาอยู่นะมีแต่กบ กบทั้งนั้นเลย อยู่ติดทางระวังอย่างเดียวครับ ระวังคนมาขอ ขอแบบไม่ได้บอก พ่อจะเฝ้าเกลือได้ทางน้องปลาเนี่ยเดี๋ยวให้ย่างไปก่อน นี่ปลานิ่น ว่าหันนี่ผมเอาหอยขึ้น ไม่ได้ทายเพราะมีคนทายให้เฮ็ดผู้เดียว อันนี้ปลานิ่นนะครับเดี๋ยวจะเอาไปลงห้องนะน้ำ ห้องที่ทายลงให้เบิ่งคลิปบางหัน ไปครับ หญ้ากันเงาไว้ ตัดข้าวเดียวกันเงา ข้ามาเบิ่งปลา ยางบ่ท่านพอ นี่ผักหวาน งามบ่ผักหวาน ฝนถือฝนแล้วบ่ค่อยอันนั้นเลยบ่ได้เก็บ อันนี้ก็กบ ไม่ได้กิน จังได๋ยังจะเอาปลาคาร์ฟขึ้นเลยวะ
เฮ็ดสะดุ้งเนาะ
โอ้ปลานิ่นตัวนั้นมันก็ เอียงข้างไปยังซั่น นั่น บิดเลียงเอียงเลียงเอียง มีปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งเด้ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
นี่
เมื่อไหร่มันขึ้นมาหนวด
มันเอาบ่ได้อยู่
หนวดมัน โผล่ขึ้นมา
มันต้องเอาแนวมายิงเอา
นี่มันขึ้นมาแล้วนี่ปลาดุกนะ
เนี่ยปลาดุก ปลาดุกก็กวนมันน่ะ
เดี๋ยวก็เห็นหนวดวืบๆขึ้นมาเลย
เฮ็ดหน้าผาดีๆว่า ที่
โอ้
ยิง
ปลานิ่นเอียงเนาะปลาคาร์ฟ มีตัวหนึ่งสีดำลายดำงามงาม ปลาดุกมาดิ
ดุกมาแล้วงานปลาดุกเลย
ตัวไงนะเห็นเหมือน
ต้องเอานั่น เออ
ฮะ
สะดุ้งเจ็ดเม็ดมาเฮ็ดใส่ ย้อนลงไป มันมีอยู่สะดุ้งดางหนึ่งเจ็ดเม็ด
ไปเด็ดเอาปลาดิ
เออ
ไปไปเกลือทาง
ได้เบิดหอดปลาขาดหอดปลาดุก
คอแล้วมันไปไหนมันตกน้อย
เรือสะพาน
นี่คือกบ
ตายแล้วน้ำ
นี่คือกบนะครับ ละเห็นอะไร มาเบิ่งปลาทางนี้ครับทางนี้ปลาตะเพียน ตอนไปหากันเบิดแล้วล่ะน้ำ น้ำผ่านหากันแล้ว เดี๋ยวปลาคาร์ฟก็มาทางที่ก็มีโอ้ สองตัวแล้ว อืมหลายตัวอยู่กัน มันมันมาสองตัวเป็นสองตัว
อืมมันรวมกันแล้ว
น่ะมันลวงหากัน ใต้สะพานนะครับมันลวงหากันแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่ง บักหอยบางหันนี่ปล่อยบักหอยลง ขอบเครื่องคุ มันปีงหนีไปแล้วปะ โอ้อันเดกำลังกระจัดกระจายโอ้หอยโข่งไปแล้ว หอยโข่งหน่วยไง เก็บได้สองหน่วย หอยขี่กระต่ายได้เจ็ดบ่บางหัน ไปละหน่วยหนึ่งโอ้ยเด หอยขี่กระต่าย กบก็มีดิที่นี่ หอยจูบ จากสระเลยเด้นี่สระเจ้าของเอามาปล่อย แพดีขนาด เฮ้ยเด็กกบ ก็แล้วบ่ต้องว่านหลายเลย น้ำมันจะเสีย เดี๋ยวได้หอยหลายๆก่อนกำลัง ดักหอย อยู่ในสระเจ้าของอยู่ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ ซ้ำนี้ก่อนนะครับรอติดตามคลิปหน้านะครับว่า สิเฮ็ดอิหยังถ่ายอิหยังให้เบิ่งนะครับ ฝากติดตามช่องบ้านสวนเพียงพอใจนี้นะครับผม